อ่ะครับ ถึงบอสแล้ว ถึงบอสแล้ว ว้าบอสกากมาก <laughs> แป๊บเดียวเอง โอ้รู้สึก fail กับบอส นี่เป็นบอสดันสองนะครับ ตามที่บอกของตกเต็มเลย เก็บของเก็บของ เพราะมันเหลือตัวหนึ่งครับ ลองฆ่ามันก่อนปะ เอาละตายละ แค่นี้ครับ จบดันภาพสวยนะ ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นกับผมได้นะครับ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์แรกเลย ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์แรกหรือเปล่า หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ เงินได้เยอะมาก ก็ตัวนี้มั้ง ผมกดไปมั่วๆเลย ไอ้พวกนี้คืออะไรอะ แค่เดินชนมันก็เจ็บหรอก เออ มันอยู่ข้างใน อ๋อ ไอเทมแรกไอเทมแรกคืออะไรวะ โอ้โหโคตรไร้ค่าเลยอะไรวะเนี่ย เอาครับ ก็จบดันตามนี้ เดี๋ยวเสร็จก็ส่ง quest แค่นั้นนะครับ ใครอยากเล่นก็มาเลย มาเลยชักชวนชักชวนสำหรับคน PSO ทั้งหลายนะครับ กลับมาเล่นกับผมดีกว่า เพื่อความสนุกของกิลเรานะครับ ผมไปแล้วครับแล้วครั้งหน้าอยากวิดีโอครั้งใหม่นะครับ @nana ไว้เจอกันครั้งหน้า